สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่ 27 นะครับเดือนกันยานะฮะผมกำลังคิดว่านี่มันก็ใกล้จะสิ้นเดือนนะฮะแล้วก็ใกล้จะอีก 3 เดือนก็สิ้นปีนะครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่หลายคนจริงๆ 3 เดือนสุดท้ายเนี่ยเป็น 3 เดือนที่หลายคนกำลังจะเปลี่ยนงานนะครับ หลายคนเขียนมาหานะครับต้องบอกนะว่าในช่วงนี้ผมเวลาที่เข้าไปใน Messenger นะฮะ ผมจะตอบเท่าที่แบบ เวลาที่มีนะฮะเพราะว่าตอบไม่ทันจริงๆนะครับเพราะว่าหลายเพื่อนๆหลายท่านก็เขียนมาหาแล้วก็เยอะมากฮะวันหนึ่งประมาณสัก500 เมสเสจนะฮะเข้ามาเพราะฉะนั้นเลยตอบไม่ทันนะครับเพราะถ้าตอบครบทุกคนนี่ผมก็ต้องอัดคลิปแล้วนะฮะก็จะกินเวลาทุกอย่างหมดเลยนะครับมันก็เลยต้องรักษาสมดุลนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครที่ไม่ได้ผมไม่ได้ตอบใน inbox ใน Messenger นะครับโอเคนะฮะแล้วก็บางคนก็ไม่ได้อ่านด้วยนะก็ต้องพูดตามตรงนะครับโอเคเนาะแล้วก็วันนี้มีเรื่องงามยามดีครับวันนี้ทำสวยทำหล่อสักหน่อยก็ดีนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเสื้อผ้าหน้าผมนะครับหรือว่าทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะฮะบางคนมันจะเป็นวันที่เหมาะนะฮะกับการดูแลร่างกายตัดผมตัดเล็บนะครับเปลี่ยนสีผมทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับร่างกายภายนอกภายในนะฮะแล้วก็เสริมสวยนะครับหรือว่าบางคนนัดคุณหมอนะครับทำศัลยกรรมนะฮะก็ได้นะฮะแล้วก็ ในเรื่องของงานนะครับในวันนี้ก็ติดต่องานเจรจาการงานคุย จ่ายงานนะครับ แล้วก็นัดหมายลูกค้านะฮะคู่ค้าคู่เจรจานะครับก็สามารถใช้วันนี้ได้นะครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในเรื่องการงานแล้วก็เรื่องของเปลี่ยนตัวเองนะฮะเสื้อผ้าหน้าผมนะครับแล้วก็ซื้อของที่สำคัญสำคัญก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้นะแล้วก็มีคลิปนะฮะอันนี้คือคลิป4ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะฮะนี่ก็เอามาลงช้าหน่อยนะครับแต่ผมลงมานานแล้วนะครับก็เอามาพูดช้าหน่อยโอ้โหทำไมอย่างนี้ นี่ผมหาอุปกรณ์ ห้องนี้ไม่ค่อยมีผมก็เลยต้องประยุกต์นะฮะก็นี่ครับ4ราศีดวงดีสัปดาห์นี้ฮะเงินแล้วก็เรื่องของการงานที่มีความคืบหน้าที่ดีขึ้นนะครับโอเคเนาะ ประมาณนี้นะฮะ จริงๆนะมันมี อีกคอนเทนต์นึงนะฮะคุยกันนะครับ คืนวันหยุดนะฮะ เข้าไปฟังได้นะก็ถือว่าผมก็อัดแบบ คุยแบบสบายๆนะฮะบางทีมันมีเรื่องนู่นเรื่องนี้นะฮะมาเล่าให้ฟังครับนะครับคุยกันคือวันหยุด EP 3 แล้วนะครับ วันนี้ก็คุยในรอบเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คุยเรื่องของเลิกกันหลังจากดูดวงนะครับเนี่ยก็บางคนผมบอกพูดเสมอว่าเวลาที่ดูดวงกับแฟนเนี่ยนะครับคุณต้อง ใจแข็งจริงๆนะฮะในการที่จะพาแฟนไปนะฮะเพราะว่า คำถามสำคัญเลยเวลาดูดวงก็คือ เราสองคนเป็นคู่ครองกันหรือเปล่าเราสองคนเป็นคู่แท้หรือเปล่า กับอีกข้อหนึ่งคือแฟนจะมีกิ๊กหรือเปล่านะฮะ แล้วก็นั่งคุยกันสองคนคือเอาแฟนมานั่งกับตัวเองแล้วก็ถามในเรื่องต่างๆของแฟนปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะแล้วแฟนก็จะเครียดนะครับเพราะว่ากลัว หมอดูนะฮะจะพูดตรงเพราะว่าบางทีเขาซุกซ่อนอะไรไว้ไงฮะแล้วมาดูอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะก็ลองค่อยดูนะครับเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลข1นะฮะเริ่มที่1นะครับเลขต่อมาครับคือเลข7นะครับแล้วก็เลข8นะครับเลขสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้ดีคือเลข9นะครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข0นะครับสีที่ถูกโฉลกครับในวันนี้นะฮะสีแรกครับคือสีเขียวนะฮะสีต่อมาคือสีดำนะครับสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายคือสีขาวนะครับแล้วก็สีที่วันนี้เลี่ยงๆหรือว่ามักไม่ใช้กันนะครับคือสีเทานะครับสีเดียวนะครับ ช่วงนี้สีเทาไม่ค่อยใช้กันนะครับประมาณนี้นะ ในช่วงวันที่28นะฮะ ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับดาวพุธเขาจะย้ายแล้วนะครับซึ่งดาวพุธเนี่ย จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีเมื่อไหร่ที่คุณได้ยินคำว่าเกษตราธิบดีเป็นมหาอุดเป็นมหาจักรเป็นราชาโชคนะครับ นี่คือประโยคที่ดาวดวงนั้นกำลัง มีเขาเรียกว่าให้คุณให้คุณนะครับให้กับราศีต่างๆนะฮะก็แปลว่ามันก็จะมีเรื่องดีๆอะไรเพิ่มเข้ามานะครับแต่ละราศีนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็เอามาเล่าให้ฟังว่า แต่ละราศีนะครับมีเรื่องอะไรดีๆบ้างแล้วกันนะฮะประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าดาวพุธมันคือการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการพูดคุยเพราะว่าช่วงจากนี้ไปนะฮะคุณมีเรื่องอะไรที่ต้องทำนะฮะคุณรีบทำนะครับ ถ้าจังหวะมันได้คุณรีบนะฮะหรือถ้าคิดอะไรปุ๊บแล้วต้องรีบทำนะฮะ หลายราศีนะครับมีบุคลิกหนึ่งนิสัยคือถ้าเมื่อไหร่ที่คิดอย่างเดียวแล้วไม่ทำนะฮะโปรเจกต์นั้นพับเก็บเลยนะสมมติคุณอยากจะค้าขายนะฮะแล้วคุณยังไงดีหรือว่าต้องเตรียมการอะไรก่อนหรือบางทีแบบขายออนไลน์นะฮะบางทีอาจจะยังไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ จับแพะชนแกะแต่ว่าศึกษาไปมันต้องมีลงทะเบียนหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวกลับมาอีกทีแล้วก็มาค่อยๆศึกษาข้อมูลไปเรื่อยเนี่ยส่วนใหญ่หลายราศีนะสังเกตไหมไม่ได้ทำนะฮะแต่ถ้าทำแล้วก็ พอจะรู้ระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ลงมือเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆทำไป เรียนรู้ไปด้วยนะฮะปรับแก้ปรับจูนนะฮะเล็กๆน้อยๆไปเป็นระยะระยะถึงเวลามันสำเร็จได้ไวกว่านะครับเพราะฉะนั้น ดาวพุธจะโคจรย้ายมาในลักษณะของเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นมหาอุดนะครับ แปลว่ามีความคืบหน้าในการติดต่อสื่อสารการติดดำเนินงานการพูดคุยการเจรจาการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการยื่นเอกสารสำคัญยื่นวีซ่ายื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะยื่นกู้แบงก์อะไรนะ แนวโน้มครับหลายราศีนะฮะสำเร็จนะครับฉะนั้น ช่วงอย่างนี้ก็ลอง เตรียมการนะครับแล้วก็จัดการดูนะฮะอะไรที่เราคิดและที่หวังที่เราตั้งใจนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับ ดาวที่เกี่ยวนะฮะกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับผมก็ทำคลิปแยกต่างหากไว้นะฮะเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า ทำไว้นานแค่ไหนนะแต่ก็พูดถึง3เดือนสุดท้ายนะครับว่าเศรษฐกิจมันยังตึงเครียดอยู่นะถ้าเห็นว่าโอเคนะรัฐบาลใหม่มานะครับก็น่าจะดำเนินการนะครับต่อเนื่องหรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆมีแผนการใหม่ๆอะไรนะครับถ้าดูในดวงเมืองนะครับมันยังฝืดๆอืดๆอยู่นะฮะการค้าขายการทำอะไรก็ตามมันยังตึงๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะ ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครเราพึ่งพาอาศัยตัวเองก่อนนะฮะช่วงนี้อะไรที่คุณหารายได้พิเศษได้นะฮะอันนี้แนะนำนะครับก็ลองขยับขยายดูนะฮะส่วนอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อคุณเบรกไว้ก่อนนะฮะก็ประมาณนี้ครับเพราะว่า มันจะมีดาวศุกร์นะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินดวงเมืองดวงโลกนะฮะมันยังโคจรยังไม่ค่อยสวยงามนักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมาเป็นอรินะฮะ แล้วก็สุดท้ายอาจจะช่วงปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้าไอ้ต้นปีนะครับก็จะเป็นโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับแปลว่าเรื่องการเงินยังไม่น่าไว้วางใจนักนะครับก็เลยบอกว่าช่วงนี้ยังต้องระมัดระวังก่อนอะไรที่สมควรซื้อก็ซื้อไปอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกไว้ก่อนนะฮะโอเคเนาะ ผมพยายามหาข้อมูลนะครับแล้วก็ ดูว่าอะไรที่ควรจะแนะนำก่อนล่วงหน้าแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อใครจะลงทุนเผื่อใครจะเปลี่ยนงานเผื่อใครจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือใครจะเปลี่ยนแฟนนะฮะเราก็จะได้รู้ล่วงหน้าว่าต้องทำยังไงนะครับโอเคเนาะจริงๆเรามีช่องทางนะฮะในการเจอกันนะครับทาง TikTok นะฮะแล้วก็ทางเพจนะครับทางเรียวนะฮะผมก็ทำคลิปทางเพจก็มีนะฮะผมว่าหลายคนก็ไปอยู่นะแล้วก็ทาง TikTok นะครับช่วงนี้ก็เริ่มที่จะทำคลิปแยก ก็ปกตินะก็อาจจะเอาคลิปนะครับของเดิมเนี่ยไปลงใน TikTok นะฮะแต่ตอนนี้ทำแยกต่างหากแล้วนะครับมีเกร็ดมีเล็กมีอะไรน้อยๆก็เลยเอาไปทำช่องต่างหากนะครับทาง TikTok นะฮะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับนี่ประมาณนี้นะ และอีกอย่างเนี่ยใน TikTok มันมีตะกร้านะฮะผมก็หาไอ้พวก ของแมวทั้งหลายนะฮะก็เอาไปดูนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆมักถามว่าผมใช้อาหารเปียกอะไรอาหารเม็ดอะไรแล้วก็ใช้อะไรที่ เครื่องครัวเครื่องนะฮะส่วนตัวแล้วก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะครับพวกกล้องพวกอะไรเนี้ยผมก็เลยเอาไปลงให้หมดนะฮะว่าผมใช้ได้บ้างเพราะว่าไม่งั้นจะได้ ไม่ต้องแบบตอบทีละท่านนะฮะเพราะว่าบางคนก็ถาม ใช้นั่นด้วยอะไรใช้นี่ยี่ห้ออะไรครับก็เลยเอาไปใส่ในที่เดียวนะฮะก็นั่นนะฮะเราก็ไปดูได้ครับแล้วก็ในช่วงจากนี้ไปนะฮะเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวดาวพุธที่เขาย้ายนะฮะแล้วก็ช่วงต้นเดือนหน้าดาวศุกร์เขาย้ายนะครับก็บอกให้ฟังว่าเดือนตุลาครับจะเป็นเดือนที่ หลายคนชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอีกรอบนะครับถ้าเทียบนะฮะว่าตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย ตุลาเนี่ยน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงกว่าช่วงพฤศจิกาธันวานะฮะแปลว่าพฤศจิกาธันวาจะเป็นผลพวงต่างๆที่ตุลาเขาได้ตัดสินใจตัวเองนะฮะตัดสินใจหรือกระทำหรือเปลี่ยนแปลงก็ตามนะครับแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์หรือผลพวงตามมาในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะครับแปลว่าช่วงตุลาเนี่ย จะคิดจะอ่านจะทำอะไรก็ตามระมัดระวังกันพิเศษนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปที่แนะนำในเรื่องต่างๆนะครับในช่วงเดือนตุลาว่าระวังอะไรเรื่องอะไรที่ดีเรื่องอะไรที่เราต้อง safe หรือเรื่องอะไรที่คุณต้องจับตาดูพิเศษนะฮะครอบครัวไปอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะทยอยทำล่วงหน้านะฮะเราจะได้เตรียมการล่วงหน้าไว้นะครับโอเคนะฮะหลักๆประมาณนี้แหละ ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณมากแล้วก็ เช่นเดิมครับดีใจที่ได้เจอกันทุกๆวันนะครับดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีตุลนะฮะพิจิกธนูครับเริ่มที่ตุลนะครับวันนี้ราศีตุลนะฮะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของกิจกรรมหน้าที่การงานกับดาวพระจันทร์นะฮะโคจรอยู่คู่กับดาวพระเสาร์ในเรือนภพปุตตะนะครับหมายถึงกิจกรรมเยอะเลย วันนี้อาจจะโดนใช้ไว้วานให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะยกตัวอย่างแล้วก็มีการเดินทางระยะสั้นนะครับบางคนเรียกว่าเดินทางทิปก็คือมีการติดต่อเจรจาต่อรองพูดคุยดำเนินงานต่างๆนานานะครับทางโซเชียลทางสื่อก็ได้นะครับยุคสมัยก่อนเนี่ย ดาวเดินทางแบบนี้ก็คือการเดินทางไปหาหรือว่าใครมาพบนะครับแต่ยุคปัจจุบันมันก็ใช้โซเชียลในการพูดคุยแล้วก็ในการติดต่อไปทั่วโลกได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้เป็นวันที่ดูยุ่งๆ กับเรื่องของคนกับเรื่องของการคุยกับเรื่องของการเอกสารต่างๆที่ต้องรีบส่งงานอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นระยะนี้ถ้ามองว่าผลงานดีไหมก็ผลงานดีครับ ถือว่ามันน่าพอใจนะฮะแล้วก็เรื่องของการเจรจาต่อรองพูดคุยซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับมันก็มีนัยยะอย่างคือช่วงนี้ถ้าคุณเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยความเรียกว่าไม่สบายใจนะครับมันมีตัวช่วยหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือทันเวลาทุกทีนะครับจะสบายใจตรงนี้ได้และประการต่อมาครับดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนอีกสักหน่อยนะฮะ ช่วงนี้ยังไว้วางใจเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องบางคนไม่ได้นะครับบางคนก็ชอบถามว่าแล้วคนไหนล่ะ คนไหนก็เถอะนะฮะระวังไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า แต่ละคนมันก็มีลูกน้องบริวารที่แตกต่างกันนะฮะแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าโดยรวมแล้วมันมีดวงหลุดตกหล่นผิดพลาดหรือว่ามีคนผิดพลาดแล้วเราต้องไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะ ประการต่อมานะครับดวงชะตาที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ เอาเรื่องของการเงินก่อนนะฮะช่วงนี้มุมดาวการเงินหมุนเงินได้นะครับมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวมารัวๆนะครับเริ่มมานะครับ บ้านและครอบครัวแล้วก็ซื้อของจุกจิกด้วยนะฮะเพราะว่าในช่วงนี้ดาวพระจันทร์กับพระเสาร์อยู่ผสมรวมกันนะครับแล้วก็ดาวอังคารการเงินโคจรตำแหน่งวินาศอยู่คู่กับดาวอาทิตย์นะครับระยะนี้ ค่าใช้จ่ายแบบไหลกระจายเลยนะครับโหมารัวๆเลยนะ ข้อดีคือมันยังจำเป็นทุกอย่างแทบทุกอย่างที่ซื้อนะครับมันไม่ได้อะไรที่แบบฟุ่มเฟือยนะฮะมันจำเป็นทั้งเลยนะครับโอเคนะซื้อได้ครับไม่เป็นไรฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องความรักครับทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้เป็นวันที่ดีในการพบเจอพูดคุยปฏิสัมพันธ์ในหมู่ต่างๆนานาครับมีโอกาสจะสานต่อความสัมพันธ์นะครับต่อเนื่องกับใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกดีได้ด้วยนะครับเพราะว่าความรักช่วงนี้มันพอที่จะคาดหวังได้นะครับในการพบเจอพูดคุยทำกิจกรรมต่างๆนานาด้วยกันนะจริงๆก็ดีนะฮะช่วงนี้ดาวความรักเมื่อมันดีนะฮะเราก็สามารถจะใช้เววาหรือขอให้เขาช่วยเรื่องอะไรก็ได้ครับช่วงนี้ดาวความรักระวังอย่างระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะฮะหรือว่ามีเรื่องร้อนใจนะครับสุขภาพร่างกายนะครับโรคประจำตัวนะครับมาละปวดหัวนะครับแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องท่านในวัยสวนะครับระยะนี้มีการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับร่างกายไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่นะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับเรื่องของท่านอยู่ในราศีพิจิกนะฮะผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับกิจกรรมครับหน้าที่การงานครับ ราศีพิจิกนะฮะต้องขออนุญาตครับเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ ได้เครื่องมาแล้วนะครับ กิจกรรมภารกิจครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำการมงคลครับการจัดการเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาการเจรจาการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับต่างๆนานาวันนี้เป็นวันที่ทำการมงคลหรือทำการสำคัญได้สำเร็จนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับมุมดาวพุธอยู่ตำแหน่งการงานนะฮะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวโชคลาภนะ เพราะฉะนั้นโคจรอยู่ตำแหน่งการงานก็แปลว่ามีโชคเรื่องงานหรือคุยเจรจาสำเร็จยื่นเอกสารแนวโน้มสำเร็จนะครับอุปสรรคคือเรื่องคนนะครับ ถ้ามองช่วงนี้นะครับ1คนจะสร้างปัญหาหรือ2มีใครให้เราแบบรู้สึกวิตกกังวลนะครับแล้วก็ไม่สบายใจนะครับข้อ3ช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะจริงๆนะผมมองว่าช่วงนี้จัดการให้หมดเลยก็ดีนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังนะฮะแล้วถ้าเรามีเวลาจัดการให้เคลียร์ให้จบนะครับ นี่แหละสำคัญ ประการต่อมานะครับช่วงนี้ถ้าใครที่เดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความรักนะฮะมีคนช่วยเหลือครับ ระยะที่มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะครับทั้งเรื่องของการงานที่ทำงานแล้วก็ช่วงนี้มีดวง ผมกำลังนึกถึงนะฮะมีคนเดือดร้อนแล้วขอความช่วยเหลือจากเราด้วยนะครับหนึ่งนะแล้วก็ที่สองคือถ้าเราเดือดร้อนไปขอความช่วยเหลือจากใครเขาก็ช่วยเหลือเรานะครับ ระยะนี้ระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะฮะแล้วก็มีเรื่องร้อนใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับระยะนี้ก็ดูแลคนในครอบครัวดีๆนะฮะแล้วประการต่อมาเรื่องของ ดาวการเงินนะครับระยะนี้มีข้อดีอย่างครับถ้าคุณเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจหรือวิตกกังวลใจเรื่องเงินทองหรือหนี้สินนะครับมันจะหมุนเงินได้ทัน แก้ปัญหาการเงินได้พอจะคาดหวังเรื่องเงินทองได้นะครับ ได้อยู่นะครับเรื่องเงินทองนี่ถ้าเป็นไปได้นะฮะในช่วงนี้ถ้าคุณมีค้าขายหรือทำธุรกิจธุรกรรม คุณเร่งสปีดได้นะมีโอกาสได้เงินพิเศษหรือว่าทำตอนนี้แล้วก็ไปได้เงินในวันข้างหน้าก็ได้เพราะว่าบางทีนะครับ ไม่ใช่ว่าเงินมันต้องได้วันดวงดีเงินต้องได้วันนี้ไม่ใช่ครับบางทีดวงดีคือมีคนมาทาบทามให้เราทำนู่นทำนี่หรือว่าให้เราทำอะไรพิเศษนะฮะแล้วค่อยวางบิลแล้วก็ได้ตังค์อะไรก็ได้แปลว่าแนวโน้มการเงินยังพอมีลุ้นนะฮะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของความรักนะครับ ระยะนี้คนที่โสดนะครับเป็นช่วงที่ โสดแล้วมันมีเสน่ห์นะครับพิจิกนี่แปลกนะ ถ้าโสดเนี่ยโหแบบกลิ่นหอมเนื้อหอมนะครับช่วงนี้มีเสน่ห์นะฮะเป็นพิเศษจะมีคนอายุมากกว่าเข้ามานะครับหรืออย่างน้อยก็เป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนกันนะเข้ามานะครับในช่วงนี้ หรือบางทีมีคนแอบชอบแล้วเขาก็เอามาเริ่มรุกนะฮะกับเราก็ได้นะครับในช่วงนี้แปลว่าความรักอยู่ที่ว่าเราจะเลือกหรือไม่เลือกมากกว่านะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านที่ เรื่องความรักนะครับในเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดาวความรักอันนี้ผมเตือนนิดนึงครับช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาครับ แล้วระวังดีๆนะฮะใครที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาอันตรายเหมือนกันนะ แล้วมาแบบน่ากลัวนะครับมาไม่ใช่มาแบบโหมาหลอกหลอนนะครับ มาแบบบางทีมาดูดีอะแล้วคุยไปคุยมาแล้วเราถูกจริตนะฮะแล้วบางทีมันจะแยกกันยากหรือว่าบางทีมันจะมีใจให้นี่ต้องระวังนะครับ โอเคนะเรื่องนี้ผมไฮไลท์นิดนึงนะฮะว่าระวังเรื่องทางเพศคนและความรักความใคร่นะครับใครที่ไม่มีเรื่องนี้โอเคถือว่าเป็นบุญนะครับสกัดกั้นก็เรียกเหมือนข้าเจ้ากรรมนายเวรนะไม่ให้มาสร้างปัญหาให้กับเราในชีวิตในภายภาคหน้านะครับแต่ถ้าใครช่วงนี้มีใครเข้ามาหรือว่ามีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาพยายามถอยออกห่างเดี๋ยวไวนะครับเดี๋ยวจะเดือดร้อนกันทั้งหมดนะฮะโอเคเนาะแล้วก็สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้มีร้อนในนะฮะแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องแล้วก็วิงเวียนศีรษะท่านอยู่ในวัยสวอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับแล้วก็ช่วงนี้มีดวง บ้านหมุนนะฮะแล้วก็ดวงตาสายตามีปัญหานะครับพิจิกระวังดีๆนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งคือร่างกายนะครับคนพิจิกเนี่ย ระวังโรคประจำตัวนะครับถ้าห่วงนะครับ โอเคนะฮะ แต่ถ้าอยู่ในสวครับเตือนนิดนึงครับโรคประจำตัวไม่พอก็ระวังอุบัติเหตุนะครับไม่โดนเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคนะครับต่อมาชาวราศีธนูนะฮะผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับ กิจกรรมภารกิจนะฮะราศีธนู วุ่นวายกับ การหา ราศีเหมือนกันนะ มันไม่ได้เรียงกันนะฮะผม ไม่ได้ทำเรียงกัน กิจกรรมครับวันนี้ภารกิจดาวการงานคือดาวพุธนะครับดาวพุธช่วงนี้ยังโคจรโดดเด่นอยู่นะแสดงว่ายังพอพึ่งพาอาศัยใครได้หรือไอเดียความคิดตัวเองมีโอกาสหรือสร้างแนวโน้มเรื่องของเงินทองให้กับเราได้นะครับ ช่วงนี้มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะนี่จริงๆนะถ้าใครที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายแก่ใจทุกวิตกกังวลใจเรื่องงานนะครับ เดี๋ยวเคลียร์จบนะฮะหรือมีตัวช่วยทันเวลาเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าคุณมีเรื่องร้อนใจไม่ใช่ไม่ให้แก้นะฮะคุณพยายามเต็มที่ของคุณไปนะฮะแล้วจะบอกให้ฟังว่าสิ่งที่คุณพยายามเนี่ยหรือมีคนมาช่วยนะครับมันจะเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาที่คุณกังวลใจได้นะครับโอเคนะเขาเรียกว่าไล่ไม่จนนะครับตัวเรานะ ราศีธนูเนี่ยไล่ไม่จนนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ ดาวการเงินนะครับระยะนี้ค่าใช้จ่ายนะครับเป็นเรื่องของบ้านและครอบครัว แล้วก็ให้จ่ายจุกจิกเยอะนะครับซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นอะไรที่ไม่จำเป็นคนเบรกๆไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบซื้อนะฮะอันตรายกันนะ ค่าใช้จ่ายอะไรกันไม่รู้มารัวๆนะครับมันมาเยอะบางทีทำให้เราห่วงกังวลนะครับว่ายังไงต่อดีนะเรื่องเงินนะครับ ก็ให้รู้ว่าคุณรอดปลอดภัยแน่สำหรับใครบางคนที่รู้สึกว่าเหนื่อยเรื่องเงินทองเหลือเกินคุณพยายามตามปกติไปนะครับบางทีอาจจะมีเรื่องกู้ยืมหรือว่าขอให้ใครช่วยเหลือคุณเต็มที่ของคุณไปนะครับแต่ให้รู้ว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ย มันสำเร็จนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่สมมติว่าใครไปสร้างหนี้สินเพิ่มเติมก็มีโอกาสที่จะชำระหนี้สินในภายภาคหน้าได้นะครับแต่ก็อย่าไปสร้างมากก็ดีนะอะไรที่มันยังไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับโอเคนะถ้าห่วงเรื่องเงินนี่ผมห่วงเรื่องของคุณไปช่วยเหลือใครแล้วตัวเองเดือดร้อนมากกว่านะครับต่อมาเรื่องของ ดาวความรักนะฮะระยะนี้คนที่โสดนะครับโสดแบบดีนะช่วงนี้คุยกับใครเขาก็รู้สึกดีแล้วก็ชอบเรานะฮะสอบมาอีกอย่างหนึ่งคนที่โสดนะครับระยะนี้ มันมีดวงมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุยกับใครเขาหนึ่งรู้สึกดีกับเราหรือว่าสองเราอาจจะจีบติดก็ได้หรือว่าคุยแล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันลึกซึ้งมากกว่าเดิมนะครับก็โอเคนะฮะดาวความรักก็เริ่มค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรักในช่วงนี้ดวงเด่นนะครับใกล้ชิดสนิทแล้วก็มีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันทำกิจกรรมต่างๆนานาด้วยกันนะครับมีอะไรที่ทำแล้วมีความสุขร่วมกันนะครับฉะนั้นดาวความรักก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดีเรื่องความรักนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนานาแต่ที่นี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับระยะนี้ที่ต้องระมัดระวังคือ มีเรื่องเดือดร้อนนะฮะหรือมีคนเดือดร้อนยังมาขอความช่วยเหลือแล้วก็ระวังบุคคลที่3เข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับโอเคนะหลักๆไม่มีหรอกนะฮะ ธนูวางตัวเก่งแล้วก็รู้วิธีหรือไหวพริบดีนะครับแล้วก็ยังดวงดีเมื่อไหร่ที่ดวงดีเนี่ยมันเลยสบายใจคือปัญหามาตามปกติ แต่มันเคลียร์ก็แก้ได้ง่ายแล้วก็ไวขึ้นนะครับโอเคนะแล้วก็สุขภาพร่างกายนะครับถ้าเตือนคือ1โรคประจำตัวแล้วก็เรื่องของเรียกว่าวิงเวียนศีรษะนะครับท่านนี้วัยสวครับปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยสบายไม่สบายตัวแล้วก็ระวังจุกเสียดแน่นท้องอาหารเป็นพิษนะครับช่วงนี้อาหารเป็นพิษได้ง่ายนะครับดังนั้นต้องระวังมากๆนะครับต่อมาครับชาวราศี ตุลนะครับมาดูนะครับบทสรุปนะครับราศีตุลครับกิจกรรมภารกิจหน้าที่การงานฮะวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำการมงคลการจัดการเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาการเจรจาการต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ตามนะครับดวงชื่นดวงดีนะครับแล้วก็สำคัญช่วงนี้มุมดาวแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็มีนะฮะคนใช้ไว้วานให้ทำอะไรเพิ่มเติมก็มีแล้วก็ระยะนี้การพูดคุยเรื่องผลประโยชน์สำเร็จทำอะไรด้วยตัวเองทับไปนะครับสำเร็จนะครับเหนื่อยหน่อยแหละนะฮะแล้วก็ระยะนี้จะมีคนที่เดือดร้อนมาขอให้เราช่วยหรือมาเล่านู่นนี่นั่นอะไรอยู่ตลอดเวลาให้เราฟังนะครับ ฟังได้ก็ฟังไปนะฮะช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไปนะฮะก็ถือว่าช่วยๆกันนะครับโอเคนะ ต่อมาครับแต่ว่าเรื่องของเสน่ห์ผมเตือนนิดนึงครับช่วงนี้คิดอะไรไม่ออกให้ใช้เสื้อสีมงคลครับแล้วก็โหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้คิดอะไรไม่ออกให้ใช้ดวงตาให้มีพลังแล้วก็ใบหน้าล้างให้สะอาดเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีนะครับสำหรับคนที่เปิดหน้าผากได้นะครับต่อมาครับชาวราศีพิจิกฮะกิจกรรมภารกิจครับวันนี้คนราศีพิจิกเนี่ยมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จช่วงนี้ดวงปากดีมาก พูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง หรือว่าตัดสินใจอะไรก็ตามได้กำไรนะฮะ กำไรชีวิตกำไรเงินทองหรือก็ตามนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะก็ต่อการ ทำงานหรือการหาผลประโยชน์หรือว่าการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะครับในช่วงนี้นะแล้วก็ต่อมาครับ ช่วงนี้คนเดือดร้อนก็จะมาขอความช่วยเหลือจากเราครับรวมถึงคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับในระยะนี้เราจะได้ยินคำว่า ไอ้นั่นพังไอ้นี่เสียไอ้นั่นซ่อม หรือแม้แต่คนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายหรือคนใกล้ชิดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายหรือว่าอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะครับคุณจะกังวล สิ่งต่างๆรอบตัวเยอะหน่อยนะครับเราก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะครับโอเคนะ แล้วก็สำคัญครับในช่วงนี้คนราศีพิจิกถ้าทำอะไรก็ตามนะฮะถ้าเดือดร้อนนะฮะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะได้แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะฮะระยะนี้คืองานยุ่งงานเยอะกันหนักอย่าไป บ่นนะครับเรื่องงานให้กับใครเพราะว่าถ้าคุณบ่นแล้วแป๊บเดียวหัวหน้าคุณจะได้ยินแล้วเราจะเดือดร้อนได้นะครับโอเคนะ ต่อมา คนราศี ธนูนะครับธนูนะครับกิจกรรมคนราศีธนูครับวันนี้วันที่เหมาะนะฮะกับการทำการมงคลครับการแก้ปัญหาการเจรจาการต่อรองเพราะว่าดาวพุธโคจรเด่นนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่ง เรื่องของปากนะฮะแล้วก็ระยะเนี้ยคำพูดคำจานะครับระยะเนี้ยมีดวงปากดีปากเด่นนะครับแล้วก็แถมดาวอาทิตย์กับดาวอังคารโคจรอยู่ตำแหน่งการงานนะครับถามว่าราบรื่นไหมไม่ราบรื่นหรอกนะฮะธนูทำอะไรต้องเหนื่อยอยู่แล้วนะครับทำอะไรไม่ได้อุปสรรคนะฮะมาตลอดเวลาเหมือนจะง่ายอ่ะอยู่ๆมันก็มีปัญหาอะไรที่โอ้ไม่น่าจะมีเลยก็โผล่มาให้ทำนะฮะโผล่มาให้แก้แล้วก็แก้ไม่ยากหรอกนะแล้วก็ทำต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ถ้าเรื่องของการงานการเจรจาติดต่อต่อรองดีครับสำเร็จแต่ว่าระวังเรื่องของคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดแล้วก็ระยะนี้ดวงงานเร่งงานด่วนเข้ามานะครับดาวอาทิตย์คือไฟหรือพลังงานโคจรอยู่ตำแหน่ง การงานนะครับนัยยะหนึ่งคือไหวพริบดีแต่อีกนัยยะหนึ่งนะครับคือมีแต่งานร้อนงานเร่งงานด่วนงานที่ แบบสั่งเช้าเอาบ่ายหรือว่าต้องรีบอัดไฟล์ก็คือทำทุกอย่างให้มันสำเร็จภายในวัน2วันนี้อะไรเนี่ยคุณจะเจออารมณ์แบบนี้บ่อยนะครับก็จัดสรรเวลาดีๆแล้วกันนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับจริงๆเราก็มีอีก2ช่องทางในการเจอกันนะครับคือทางเพจนะครับเพจก็ชื่ออาจารย์ณัฐนะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับ TikTok นี่กับ YouTube นะครับเนี่ยแหละชื่อเดียวกันนะฮะคือ V Coconut ครับฉะนั้นคุณไป TikTok คุณก็พิมพ์ว่า V Coconut นะครับก็จะเจอกันมีคลิปใหม่ๆที่ไม่ได้มีใน YouTube นะฮะก็ไปดูได้นะครับโอเคนะไปละ สิ่งใดที่หวังที่ให้ตั้งใจขอให้สำเร็จนะฮะแล้วก็ที่ได้ฟังกลางคืนก็ให้หลับฝันดีนะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ